สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ พวกเราจากกลุ่มที่ 41 นะครับ วันนี้จะมาวิจารณ์หนังเรื่อง Dead man walking
ค่ะเรื่องย่อของเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นนักโทษแดนประหาร ได้ขอความช่วยเหลือจากแม่ชีให้ลดหย่อนโทษให้กับเขาค่ะ
ค่ะแล้วก็วันนี้เราจะมาวิจารณ์ใน 5 ประเด็นนะคะ ได้แก่
ครับประเด็นที่หนึ่งก็คือประเด็นทางด้านสังคม วัฒนธรรมเศรษฐกิจการเมืองแล้วก็ทางด้านปรัชญาครับ
เชิญไปรับชมได้เลยค่ะ
ทำให้ตัวเองรอดจากคุกอะ ครับผม
ครับ
อย่างเช่น
อย่างเช่นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับคือตอนที่ ทนาย พูดถึง
พูดกับพระเอก
พูดกับพระเอกซึ่งเป็นนักโทษแดนประหาร
ครับผม
เอ้ยไม่ใช่สิ ไม่ได้พูดกับพระเอกสิพูด
พูดกับใครสักคนเหรอ
พูดกับ พูดในศาลอ่ะเออ
อ่า
ว่าแบบคุณลองมองไปที่นักโทษแดนประหาร แล้วคุณลองดูดีๆแบบคุณจะไม่สามารถหาคนรวยได้สักคนเลยในนั้นเออ
คนรวยในนั้นเลย
นั่นเป็นเพราะอะไรก็เป็นเพราะว่าคนรวยอ่ะ มี ความสามารถในการจ้างทนายดีๆหรือ สู้คดีได้สามารถประกันตัวได้ แต่ ในทางกลับกัน มองลองคนจนอ่ะกับไม่มีสิทธิ์ตั้งแต่เข้าคุกไปก็แบบเหมือนกับไม่สามารถสู้คดีได้แล้วไม่สามารถหาทนายดีๆเพื่อมาทำให้ตนเองหลุดพ้นจาก
รอวันตายอะครับ
<laughs> ประมาณนั้นครับ ประเด็นต่อไปนะครับก็คือเรื่องสถานภาพทางสังคมนะครับ
ใช่ครับ
อย่างคนที่เป็นแม่ชีเนี่ย กับ คนที่เป็นแม่ชีในเรื่อง
ที่โดนใบสั่งจากทางตำรวจ
ครับ
ตอนที่เขาขับรถอะครับ
ที่เขาขับรถเร็วเกินกำหนดนะครับแล้วแบบ
ตำรวจ
ตำรวจอ่ะ
ยกโทษให้
พอตำรวจ เห็นว่าเขามีสถานภาพเป็นแม่ชีเออเขากับ
เพราะเขาเป็นแม่ชีอืม
โดนยกโทษอ่ะยกเออ
อืมยกโทษได้เฉย
แบบ ใช่เพราะว่า
เห็นเป็นแม่ชี
ใช่ถ้าเป็นคนธรรมดา แบบ
คนโดนไปแล้ว
ใช่โดนหลายดอนแล้ว
ใช่
<laughs> ครับ
ครับ
แล้วก็แล้วถ้าอย่างคนที่อยู่ในสถานภาพนักโทษนะครับคนในสังคมก็แบบมองว่าเขาอ่ะ เป็นสัตว์ร้ายเป็นแบบ
อืม
ไม่ให้โอกาสเขาอะครับสมควรตายทำอย่างกับเขาไม่ใช่คนนะครับ
สมควรตายอะไรอย่างนี้
ทั้งๆที่เขาก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน
เป็นมนุษย์เหมือนกัน อืม ต่อไปนะครับก็คือการเหยียดสีผิว ซึ่งมันจะมีฉากหนึ่ง ซึ่งพระเอกเนี่ย เหยียดสีผิว
พูดถึงว่าแบบ เป็นพวกป่าเถื่อนดุร้ายแบบเหมารวมอะครับทั้งๆที่ในเรื่องอ่ะมีแต่ที่แบบ
อืม เหมารวม มันก็ไม่แย่ทั้งหมด
คนผิวสีที่แบบเออเขาแบบก็ดูนิสัยดีอะไรอย่างเงี้ยอย่าง
เออ เหมือนเขาก็เหมารวม
ที่แม่ชีแบบก็ดูแลเด็ก
ใช่เด็กผิวดำอืม
สีเขาก็
เมืองเมืองนั้นแบบมีแต่
คนนั้นเหรอ
ใช่แบบแม่ชีเขา เกิดใน ฐานะที่ดีกว่าเกิดในครอบครัวที่มีฐานะดีแต่เขาก็ยังอยู่กับคน
อืม
ผิวสีที่แบบ
ใช่ครับ
ได้ครับ
อืม
อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมลืมพูด อ่าการที่แบบ ครอบครัวของนักโทษอะครับถูกเหมารวมว่าแบบ เป็นคนไม่ดีถูกสังคมกลั่นแกล้งถูก คล้ายๆกับถูกแบนนะครับทั้งๆที่เขาอะไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอย่างน้องๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับน้องๆในโรงเรียนเด็ก เป็นน้องของพระเอกอะครับ แบบโดนกลั่นแกล้งจากทางโรงเรียนจากเพื่อนๆทางโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยไม่ได้มีคดีไม่ได้แบบ ก่อ
น่าสงสารนะ
อาชญากรรมอะไรเลยใช่ครับ
อืม
แล้วก็ ต่อไปนะครับ อ่า
การอยู่ร่วมกันในสังคม
ครับ คือคนเราอ่ะถึงแม้ว่าจะ มีความคิด มีอะไรทัศนคติที่ไม่
ต่างกัน
เออใช่เพราะว่าคนเราแบบต่างคนก็ต่างความคิดมีความคิดเป็นของตัวเองอะครับแต่กับในเรื่องนี้เหมือนกับมีแต่คนที่
อืม
อ่า
แบ่งฝักแบ่งฝ่าย
ใช่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายแล้วก็ไม่ประนีประนอมอะครับแบบ
อืม
เห็นอยู่ทนอยู่กับคนเห็นต่างไม่ได้อะครับอย่าง ตอนที่แม่ชีพยายาม
เกลี้ยกล่อม ฝ่าย คนที่ตาย
ใช่ผู้เสียหาย
ใช่ครับ
ใช่ญาติของผู้เสียหายว่าแบบ
อืม
อืม
ว่าแบบ ยังไงอ่ะ ฝ่ายผู้ตายก็โกรธอะแบบไม่ยอมฟังแม่ชีเลย
ใช่แบบ ใช้อคติส่วนตัวในการแบบตัดสินใจ
อืม
ใช่ทั้งๆที่แบบลองมองคุณลองมองดูดีๆนะครับแบบแม่ชีเขาก็แบบไม่ได้ไม่มีผลได้เสียอะไรเลยอ่ะเขาก็แค่ ทำไปเพราะว่าเขามีจิตใจที่จะช่วยเหลือคนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
ครับผม ผมว่าคนในสังคมเนี่ยมันต้องมีการประนีประนอมแล้วก็
ใช่
ไงมันถึงจะอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุขได้
ครับ
ครับผม
แล้วก็ต้องเคารพสิทธิของกันและกันด้วยอย่าง อ่า อะเรื่องเห็นต่างนี่แหละครับอย่างมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับที่เขาที่ในเรื่องอ่ะเขาแบบถึงกับหย่าร้างเลยอะครับเพราะว่าเขาทนอยู่กับคนที่มี ความคิดที่แตกต่างกันไม่ได้แบบ คนหนึ่งสนับสนุนโทษประหารอีกคนหนึ่งไม่สนับสนุนแล้วแบบ เออ
อืม
นั่นแหละครับ
ครับผม
ค่ะก็ประเด็นต่อมานะคะเราก็จะพูดในประเด็นเรื่องการเมืองนะคะก็คือว่าคนมีอำนาจหรือคนที่รวยมีอิทธิพลเนี่ยก็จะสามารถ ควบคุมกฎหมายหรือว่าจะใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือได้อย่างเช่น มีในฉากหนึ่งที่ว่านักการเมืองเนี่ยจะ สั่งประหารผู้ต้องหาเพื่อว่า ให้คนกลุ่มหนึ่งที่ว่าเห็นด้วยกับการต้องถูกประหาร ให้คนกลุ่มนั้นพึงพอใจอะค่ะแล้วก็ให้คนกลุ่มนั้นได้แบบว่ามาเป็นเสียงส่วนของข้างตัวเองอะค่ะ
ค่ะข้อต่อไปก็คือคนที่มีอำนาจจะสามารถตัดสินชีวิตคนอื่นได้ค่ะข้อนี้ก็คือเหมือนคนที่มีอำนาจเขาจะสามารถใช้เงินในการที่จะสั่งให้
สั่งให้แบบคน สั่งให้เป็นความเป็นความตายของคนได้เพราะว่าเราแบบมีสิทธิ์อะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่โดยที่เขาจะไม่คำนึงถึงสิทธิมนุษยชนที่แต่ละคนมีเลย แล้วก็ในประเด็นต่อไปก็คือประเด็นทางเศรษฐกิจค่ะก็คือสังคมเขาจะสื่อถึงว่าสังคมเศรษฐกิจแบบทุนนิยมก็คือจะมีคนรวยกับคนจนซึ่งคนรวยก็จะรวยขึ้นขึ้น รวยยิ่งขึ้นไปส่วนคนจนก็จะจนลงเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเนื่องจากคนรวยอ่ะจะไปกดขี่คนจนค่ะแล้วก็เอารัดเอาเปรียบโดยที่ ไม่ได้คำนึงว่าเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะส่วนในด้านต่อไปนะคะด้านปรัชญาค่ะก็คือว่าคนเราน่ะจะเลือกเกิดไม่ได้คือเราจะเลือกไม่ได้ว่าเราจะเกิดมาเป็นคนรวยหรือคนจน หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถึงว่าคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาหรือว่าไม่ได้เคร่งศาสนาอาจจะไม่ใช่คนไม่ดี อย่างในเรื่องนี้นะคะก็คือจะเห็นได้ว่าแม่ชีจะเป็นคนที่ไม่เคร่งเรื่องการแต่งกายแต่ว่าดูจากการกระทำแล้วคือแม่ชีจะเป็นคนที่ ทำอะไรเพื่อคนอื่นอยู่เสมอไม่เหมือนกับบางคนที่ว่าทำตัวเป็นคนเคร่งศาสนาแต่จริงๆแล้วคือไม่ได้ทำอะไรเพื่อสังคมเลย แล้วก็อีกอย่างนะคะคือจุดจบของทุกคนจริงๆแล้วก็คือความตายด้วยกันทั้งนั้นไม่ว่าเราจะเป็นคนรวยหรือคนจนจะมีฐานะยังไงเป็นคนที่มีอำนาจมากหรือน้อย เราก็จุดจบก็คือเราจะต้อง ตายเหมือนกันนะคะแล้วก็ไม่ควรจะตัดสิน คือไม่ตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกฐานะ ทางสังคมหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือคนเราสมควรได้รับโอกาสไม่มีใครที่สมควรจะตายค่ะ ก็คือเหมือนกับว่า เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินให้เขาแบบเหมือนบอกให้เขาแบบให้ประหารชีวิตนะโดยที่เราไม่ได้รับฟังหรือว่าเห็นอกเห็นใจว่าเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันว่าแบบเราจะมีสิทธิ์ไป อยู่ดีๆไปบอกให้เขาตายได้อย่างไรแล้วเขาจะรู้สึกยังไงหรือว่าเขาจะทำตัวยังไงคะ แล้วก็ข้อต่อไปก็คือมนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกันก็อย่างที่บอกไปว่าทุกคนมีสิทธิมนุษยชนเท่าเทียมกันก็คือไม่ว่าเราจะ รวยหรือจนหรือว่าเป็นคนอย่างไรอะค่ะ ผิวขาวหรือว่าผิวสีค่ะก็คือทุกคนก็มีสิทธิเท่าเทียมกันค่ะเราไม่ควรจะไปแบ่งแยกหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ ข้อ 6 นะคะ การยอมรับในสิ่งที่ตนเองทำ ก็จะย่อมได้รับการให้อภัยในตอนหลังเสมอค่ะ ก็คือเช่นในฉากที่ตัวนักโทษนะคะ ในช่วงแรกๆที่เขายังไม่ยอมรับว่าเขาเป็นคนฆ่าคนค่ะ แต่ว่าในตอนสุดท้ายเขาก็ได้สำนึกแล้วก็ได้ยอมรับออกมาว่าเขาอะฆ่าคนจริงๆค่ะ ก็เลยได้รับการให้อภัยจากพวกฝ่ายผู้ตายค่ะ
ค่ะแล้วหนังเรื่องนี้นะคะก็จะสื่อว่าไม่ได้เห็นด้วยกับโทษประหารนะคะเพราะว่าคือจาก ในตอนที่นักโทษประหารเนี่ยถูกประหารไปแล้ว ครอบครัวของผู้เสียหายก็ไม่ได้รู้สึกว่าตนเองได้รับอะไรจากการที่นักโทษประหารต้องตายอะค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะจากการที่เราถกประเด็นกันในหนังเรื่อง Dead man walking ค่ะสิ่งที่เราได้จากหนังเรื่องนี้ก็คือจะเป็นเรื่องที่ว่าการที่เราอยู่ร่วมกันในสังคมเราจะต้องมีความประนีประนอมถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้วก็ต้องคำนึงถึงสิทธิมนุษยชน ของกันและกัน
ครับผม
เราต้องเคารพสิทธิของกันและกันนะครับ ไม่ว่าเราจะจนจะรวยเราต้องอยู่ด้วยกันให้ได้ไม่ถึงแม้ว่าเราจะมีความคิด
ค่ะแล้วก็
ที่แตกต่างกันก็ตามครับ
ค่ะแล้วก็เราไม่ควรจะมองคนที่รูปลักษณ์ภายนอกว่าเขาผิวขาวผิวสีเราจะเลือกคบใครเราควรจะ ดูที่จิตใจเขามากกว่าค่ะเพราะบางคนอาจจะ
บางคน
รูปลักษณ์ภายนอกเขาอาจจะแบบดู
ไม่ดี
ใช่ดู
อย่าเอาอคติของตัวเอง
อืม อืม
ใช่
มาตัดสิน
ต้องดูที่จิตใจ
ครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ